เป็นผู้ชายอายุ 43 ปี ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆ สุดท้ายถูกกระสุนปริศนายิงเข้าที่หัว เพื่อนเห็นเหตุการณ์พยายามจะพาตัวไปส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายไปไม่ทันเสียชีวิตนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ กลางดึกที่ผ่านมาปากซอยฉลองกรุง 29 แขวงลำปะทิวเขตลาดกระบังฮะตำรวจกับกู้ภัยเนี่ยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ ไปเจอมอเตอร์ไซค์สีขาวคันนี้คุณผู้ชมฮะจอดอยู่ตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีคราบเลือดติดอยู่ที่หน้ารถ ใกล้ๆกันพบผู้เสียชีวิตนะครับ ชื่อว่านายฟ้าเรนอายุ 43 ปี มีบาดแผลก็คือถูกปืนยิงที่กลางศีรษะ นอนจมกองเลือด กู้ภัยตอนไปถึงคุณผู้ชมฮะพยายามจะปั๊มหัวใจนานกว่า 20 นาที
ค่ะ
แต่สุดท้ายแสดงความเสียใจด้วย ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะครับ ทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปถามเพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟัง บอกขณะขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงช่วง ซอยฉลองกรุง 53 ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดคือปั้ง จากนั้นผู้ตายฟุบหน้าคร่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่ริมถนน เพื่อนบอกเห็นแล้วฮะก็เลยเข้าไปดูเห็นว่าถูกยิงที่หัว เขาก็เลยจอดรถแล้วก็รีบนั่งคร่อมขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย คือจะพาผู้ตายเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลให้ทัน ขับมาถึงขี่มาถึงบริเวณซอยฉลองกรุง 29 ไปเจอรถกู้ภัยพอดี ก็เลยเรียกให้จอดเพื่อขอความช่วยเหลือครับ เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพื่อนของผู้ตายอย่างละเอียด พร้อมกับขอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
อืม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้